สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ เหรียญที่ผมรีวิวอยู่นี้นะครับ เป็นเหรียญของเกจิที่ได้รับความนิยมมากๆ ทั้งในช่องเราทั่วประเทศไทยและก็รู้จักกันอย่างกว้างขวาง ทั้งในภูมิภาคเอเชียแล้วก็ทั่วโลกนะครับ ท่านมีผู้ที่ศรัทธานับถือท่านนะครับ เป็นทั้งลูกศิษย์ไทยและต่างประเทศนะครับ นี่คือหลวงพ่อผางจิตตคุตโตนะครับ เป็นเหรียญด้านหลังซึ่งหลวงพ่อผางเนี่ยถ้าทำรุ่นไหนก็จะปั๊มปี 12 หมดเลยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมีรุ่นปี 28 นะรุ่นอื่นๆ ที่เป็นพระผงที่สร้างในเวลาถัดมานะครับ หรือรุ่นปี 18 นะครับสร้างปี 18 แต่ปั๊มปี 12 นะครับที่วัดป่าธรรมวิเวกนะครับชนบทเหรียญนี้เป็นเหรียญปี 12 นะครับบล็อกสระเอโกงเคนะครับ <coughs> ซึ่งด้านหน้าประทับรูปเหมือนหลวงพ่อผางนะครับ หลวงพ่อผางจิตตคุตโต ชัดเจนในรายละเอียดจารึกคำว่าหลวงพ่อผางจิตตคุตโตนะครับ วัดอุดมคงเคนะครับคงเคคิริเขตคือบล็อกนี้เป็นสระเอคงเคตรงจุดนี้นะครับ จะเห็นสระเอนะครับเป็นนะครับคงเคนะครับ จริงๆต้องคงคาถ้าคงคาตรงหัวสระอาจะโค้งลงมานะครับนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบล็อกนะครับ อีกหนึ่งบล็อกหลวงพ่อผางนะครับ FC ชมไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะทำรายนี้เป็นวิดีโอในช่องนะครับ ครับส่วนด้านหลังด้านขอบเนี่ยเป็นเกลียวเชือกนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ FC จะเห็นปีจัดอักขระยันต์และปีจัดสร้าง 23พฤศจิกายน 12 นะครับ ปี 12 เหรียญนี้ก็สร้างปี 12 นั่นแหละนะครับ แต่ว่าเป็นบล็อกคงเคนะครับสระเอคงเคนะครับ ครับขอบคุณ FC นะครับ ผมขออนุญาตทำเป็นวิดีโอในช่องนะครับ